สวัสดีครับท่านผู้ชมทางบ้านที่เคารพ รายการเส้นทางสู่ประชาธิปไตยก็กลับมาพบกันเช่นเคยนะครับ ทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์ครับที่ MV5 ของเรานี่นะครับ ตั้งแต่เวลาประมาณ 18 นาฬิกา ถึง 19 นาฬิกานะครับ หัวข้อที่จะสนทนาวันนี้ก็คือว่า ประชาธิปัตย์ อย่าขวาง การทดสอบน้ำของรัฐบาลปูเลยครับ ประชาธิปัตย์อย่าขวาง การทดสอบน้ำ ของรัฐบาลปูเลยครับ ก็มี SMS นะฮะอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมทางบ้านนะช่วยกันส่ง SMS เข้ามาร่วมแสดงความคิดเห็นในรายการให้มากๆครับ ก็คือ SMS เนี่ยหมายเลข 464 2201 นะครับ MMS ก็คือ 464 2311 นะครับ SMS 464 2201 MMS 464 2311 ส่งความเห็นเข้ามาให้มากๆเลยนะท่านผู้ชมครับผมตอบรับความคิดเห็นทุกความคิดเห็นครับ ทีนี้ก่อนที่จะเข้าสู่เนื้อหาก็ต้องกราบเรียนนะครับว่า เรายังยืนยันที่จะ รับเอกสารถอดถอนตุลาการศาลรัฐธรรมนูญนะครับ เพราะว่าขณะนี้นี่นะครับ ถ้าท่านผู้ชมเนี่ยดูการถ่ายทอดสดของเอเชียอัปเดตไปเมื่อประมาณตอนบ่ายนี่ก็จะทราบนะครับว่า เจ้าหน้าที่วุฒิสภานี้ได้ส่งเอกสารไปยังปปช.เรียบร้อยแล้วครับ คือได้ตรวจสอบทั้งหมดเนี่ยถูกต้อง 28,869 ราวๆเนี่ยนะครับ ไปนะฮะยังปปช.เรียบร้อยแล้วเราส่งกันไปถึง 30,000 กว่านะฮะ 38,000 39,000 เขาคัดออกบอกว่าเอกสารไม่ถูกต้องไม่เป็นไรครับ เอกสารไม่ถูกต้องไม่เป็นไรครับ เพราะว่าจริงๆเนี่ยนะฮะเวลาผิดหลงผิดเล็กผิดน้อยนี่มันควรจะต้องให้อภัยแล้วก็รับกันไปแต่ว่าระบบราชการก็ดีหรือตัวกฎหมายก็ดีที่มันเถนตรงเนี่ย ทำให้บางคนไม่กล้าที่จะทำอย่างนั้นผมเองต้องไปนั่งเซ็นรับรอง วันที่นะครับที่เขียนผิดเนี่ยไปเกือบ 3,000 รายนะผมเซ็นนะฮะลายเซ็นที่ผมเซ็นไปเนี่ยอาจจะเกือบ 4,000 รายเซ็นเพราะบางแผ่นนี้ผมต้องเซ็น4 5 3 4 ที่ 4 5 ที่นะครับแต่ไม่เป็นไรตอนนี้ก็ส่งไปแล้วครับแต่ทำไมผมจึงอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมให้ส่งมาอีกเพราะว่า เนี่ยส่งไปที่ปปช.ไม่แน่ใจนะครับว่าปปช.จะดองหรือเปล่า โดยประวัติศาสตร์ที่ผ่านมาเนี่ยปปช.มักจะเร่งในส่วนที่เขาเห็นด้วยนะครับ แต่ส่วนที่เขาไม่เห็นด้วยเขาจะดองไว้ครับ อาทิเช่นในปรสเนี่ย โกงชาติบ้านเมือง 800,000 กว่าล้านเนี่ย ผมถามปปช.ครับอยู่ไหนครับเนี่ยเกือบหมดอายุแล้วนะครับปปช.ครับท่านผู้ชมครับน่ากลัวนะฮะ 800,000 กว่าล้านเนี่ยปปช.ดองเนี่ยที่จริงเรื่องนี้มันตั้งแต่ปี 40 41 42 นะฮะ นับจนถึงวันนี้นะครับ 15 ปีนะฮะ14 13 12 กว่า 10 ปีกว่า 10 ปีแล้วครับปปช.อย่าไปดองเลยครับเดี๋ยวมันหมดอายุนะฮะ หมดอายุผมเกรงนะครับว่าประชาชนทั่วทั้งประเทศจะชี้นิ้วสาปแช่งปปช.นะครับว่าคุณทำอย่างนี้ได้ยังไงคุณจะช่วยใครบางคนหรือพรรคบางพรรคหรือเปล่าดังนั้นเนี่ยขณะนี้เนี่ยนะครับถอดถอนตุลาการรัฐธรรมนูญเนี่ยที่ไปห้าม นะฮะห้ามรัฐสภาประชุมวาระสาม ตรงนี้ไม่ถูกครับคุณเนี่ยเป็นอำนาจเล็กๆของฝ่ายตุลาการนะฮะ อำนาจเล็กๆเนี่ยแต่คุณมาห้ามอำนาจนิติบัญญัติทำงานเลยนะครับในระบอบประชาธิปไตยอำนาจทั้งสามเนี่ย เท่าเทียมกันครับเป็นอิสระจากกันแต่ตรวจสอบถ่วงดุลซึ่งกันและกันแต่ ตุลาการ7คนฮะใหญ่โตมโหฬารถึงขั้นที่จะห้าม อำนาจนิติบัญญัติทำหน้าที่ได้ ตอนนี้ส่งไปแล้วครับอยู่ที่ปปช.ถ้าปปช.ไม่ดองก็กลับมาที่วุฒิอีกนะฮะคราวนี้วุฒิเนี่ยผมกราบเรียนด้วยความเคารพนะฮะอย่าไปฝากความหวังเลยครับ เพราะว่าในนั้นเนี่ยมีสรรหาหรือเรียกว่าลากตั้งเนี่ยนะฮะ74 คนครับ ไอ้ส่วนเลือกตั้งจังหวัดละคนเนี่ยนะฮะ ถ้าลองคิดดูสิครับจังหวัดหนึ่งเนี่ยเลือกสวได้1คนเนี่ยอันนี้เนี่ยผมถามว่าทำไมไม่เคารพสิทธิประชาธิปไตยที่เท่าเทียมกันของประชาชน กรุงเทพมีประมาณ10 ล้านคนเนี่ยเลือกสวได้1ระนองเนี่ยแสนกว่าเนี่ยก็เลือกสวได้1อย่างนี้สิทธิที่เท่าเทียมกันถูกทำลายโดยสิ้นเชิง ที่เขาคิดเรื่องนี้ออกมาเพราะว่าต้องการให้พรรคประชาธิปัตย์เนี่ยสามารถที่จะมีสวที่มีแนวคิดตรงกับพรรคประชาธิปัตย์เข้ามาได้เพราะฉะนั้นสวที่มีแนวคิดตรงกับพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยก็อย่างน้อยประมาณสัก20 คนแล้วท่านคิดดูสิครับ74บวก20ก็เป็น94โอกาสที่เราจะถอดถอน ตุลาการศาลรัฐธรรมนูญโดยเส้นทางของรัฐธรรมนูญฉบับ50เนี่ยยากมากครับ อาจจะกล่าวได้ว่าเป็นไม่ได้เลยดังนั้นจึงอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมส่งเข้ามาให้เยอะๆให้เป็นแสนนะฮะ โหลดได้นะครับที่เว็บไซต์นะครับ www.uddredspot uddred.blogspot.com นะครับ แล้วก็สำเนาบัตรประชาชนนะครับแล้วก็เซ็นรับรองว่าถูกต้อง เพื่อถอดถอนตลกสรทนนะครับเสร็จแล้วก็ส่งมาที่2539อาคารอิมพีเรียลลาดพร้าวชั้น5วังทองหลาง10310ส่งกันเข้ามาให้เยอะๆนะครับ อีกเรื่องหนึ่งที่จะกราบเรียนก็คือว่าปีนี้มันครบ6 ปี ของรัฐประหาร19 กันยา 2549 ซึ่งทำลายประเทศชาติให้พินาศวอดวายจนวันนี้ก็ยังทรงตัวไม่ค่อยขึ้นเท่าไหร่นะครับเราได้เพียงแค่รัฐบาล ยิ่งลักษณ์นะฮะ ท่านประธานธิดาท่านบอกว่านี่เราได้มาแค่ 20% หากว่าเราแก้รัฐธรรมนูญสำเร็จนะหรือยกเลิกรัฐธรรมนูญ50 ไปและให้ประชาชนได้มีโอกาสร่างรัฐธรรมนูญใหม่ได้ด้วยตัวเองนะครับเราก็อาจจะได้มาประมาณ 50% ปีนี้ครบ6 ปีแล้วครับเพราะถึงเวลาที่เราจะต้องมาสรุปกันแล้วนะครับว่าความพินาศวอดวายที่รัฐประหารเนี่ยสร้างให้กับเรามีอะไรบ้าง แล้วเราทำอะไรได้สำเร็จไปบ้างแล้วยังขาดอะไรที่จะต้องสามัคคีร่วมใจกันในการทำอีกต่อไป15 กันยาครับเราพบกันนะฮะ เราพบกันนะครับที่ อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยนะฮะ นะเราพบกันในวันนั้นฮะ ก็มีเพียงแต่วันนี้ผมฟังดูเนี่ยยกเว้นถ้ามีพายุใหญ่ลมแรงเนี่ยอันนั้นต้องค่อยว่ากันอีกทีแต่ผมเชื่อว่าคงไม่มีพายุเพราะผมไปหาข้อมูลจากกรมอุตุท่านบอกว่าจะมีพายุเข้ามาระหว่าง9ถึง11นะฮะดังนั้น15เนี่ยไม่มีพายุนี่จากกรมอุตุนะครับไม่ใช่ผมเดาเอาเองหรือนั่งเทียนนั่งทางในเอาไม่มีฮะถามจากกรมอุตุมีพายุระหว่าง9ถึง11ดังนั้นวันที่15เนี่ยไม่มีฮะไม่มีพายุผมเชื่องั้นนะฮะแต่หากจับพลัดจับผลูมีขึ้นมาเราค่อยว่ากันอีกทียังไงก็ตาม6ปีเราต้องพบกันครับ นะผมก็เลยอยากจะเข้าเรื่องเลยนะปปช. มาร์กอย่าขวางรัฐบาลปูทดสอบน้ำนะครับอย่าขวางครับคุณมาขวางทำไมฮะ มาขวางทำไมฮะ คือนี่บอกแล้วมันเป็นการทดสอบนะ เพราะว่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์เนี่ยมา พร้อมกับน้ำจำนวนมหึมามหาศาลที่รัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเก็บไว้คอยต้อนรับ พี่น้องดูสิครับว่าหัวใจเขาทำด้วยอะไรเนี่ยเอามาหิตหรือเปล่าครับ ทำไมคุณต้อนรับรัฐบาลยิ่งลักษณ์ด้วยน้ำจำนวนมหาศาลในเขื่อนเนี่ย เขื่อนภูมิพลกับเขื่อนสิริกิติ์คุณเก็บไว้ตั้ง 20,000 ล้านเนี่ยลูกบาศก์เมตรพวกคุณเขียนกันบอกกันเอาเองอะนะ10 สิงหาเนี่ยวันที่10 สิงหาเนี่ยรัฐบาลปูยังไม่สามารถบริหารราชการแผ่นดินได้ครับวันนั้นมีน้ำ 20,000 ล้านเลยครับโดยรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเก็บไว้ฮะจงใจเก็บไว้ฮะ สุดท้ายนี่เวลาฝนเทลงมาอีกประมาณพายุอีก 4-5 ลูกนะครับไหมาไหถางนานเกลนะครับแล้วก็เนสาดนี่นะครับน้ำรวมลงมาเนี่ย 60,000 ล้านฮะแต่รัฐบาลปูเนี่ยบรรเทาความพินาศวอดวายมหาศาลให้ลดน้อยเบาบางลงครับแน่นอนครับเสียหายแต่นี่เป็นการบอกแล้วนะครับว่ารัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะไม่ได้เตรียมการอะไรเลยจากนั้นเป็นต้นมารัฐบาลปูก็ได้ทุ่มเทในการที่วางแผนระยะยาวเพื่อไม่ให้ประเทศไทยประสบภัยน้ำท่วมถึงแม้จะมีพายุใหญ่ลมแรงเข้ามากี่ลูกกี่ลูกก็ตามนี่ต้องกราบเรียนท่านผู้ชมเนี่ยฟ้องท่านผู้ชมนะ ว่าจริงๆเนี่ยอเมริกันเนี่ยเขาต้องการที่จะทำประโยชน์ให้กับภูมิภาคอาเซียคเนย์ก็คือส่งเครื่องบินที่บินในระดับสูงไปสังเกตถ่ายรูปภาพการก่อตัวของเมฆ ซึ่งเราสามารถถ่ายรูปภาพล่วงหน้าประมาณ7วันนะฮะทำให้เราทราบสถานการณ์ของพายุคลื่นใหญ่ลมแรงนี่ล่วงหน้า7วันเราเตรียมรับมือได้ทันอภิสิทธิ์เวชชาชีวะพรรคฝ่ายค้าน เขาขัดขวางจนทำให้เราไม่สามารถที่จะ ตอบตกลงกับรัฐบาลอเมริกันได้ให้ทันในวันที่ 26 มิถุนายนเขาก็เลยรื้อถอนไปเลยเห็นไหมเราเสียโอกาสที่ดีไปคราวนี้พอรัฐบาลปูนี่ได้ลงมืออะไรต่างๆเรียบร้อยต้นน้ำกลางน้ำปลายน้ำเรียบร้อยหมดนะฮะแล้วก็สั่งการให้ผู้ราชการจังหวัดทุกจังหวัดนะฮะให้ไปดูแลพนังกั้นน้ำนะฮะแล้วก็ประตู นะฮะประตูปิดเปิด เขื่อนกั้นน้ำนะครับแล้วก็โดยเฉพาะยิ่งก็คือการขุดลอกคูคลองและการเตรียม ฝาย ที่พักเก็บน้ำนะรวมทั้งเขาเรียกว่าทางน้ำผ่านแล้วก็แก้มลิงเตรียมไว้เรียบร้อยฮะแล้วกรุงเทพมหานครนี่ท่านก็ได้สั่งการนะฮะแล้วเงินลงไปด้วยครับ ให้กรุงเทพมหานครขุดลอกคูคลองต่างๆผักตบชวาต่างๆและซ่อมสร้าง ประตูบานน้ำนะฮะที่เปิดให้น้ำเข้าน้ำออกเนี่ยให้เปิดได้แข็งแรงนะครับสามารถต้านรับน้ำได้ คราวนี้ถ้าไม่ทดสอบจะรู้ได้ยังไงครับว่าสิ่งที่ท่านนายกเนี่ยสั่งการลงไปเนี่ย ผ่านทุกๆจังหวัดผ่านทุกๆกระทรวงทบวงกรมโดยเฉพาะยิ่งก็คือกรุงเทพมหานครเนี่ยถ้าไม่ทดสอบแล้วจะรู้ได้ยังไงครับว่าพวกคุณทำงานกันเนี่ย มันรู้ไม่ได้ฮะมันต้องทดสอบฮะเพราะแน่นอนเวลาท่านนายกไปประชุมกับพวกคุณเนี่ยนะครับพวกคุณก็ต้องบอกว่าได้ทำแล้วได้ทำแล้วได้ทำแล้วมันมีอย่างเดียวฮะ <laughs> ที่จะทดสอบว่าพวกคุณทำจริงหรือเปล่าก็คือทดสอบเลยครับพิสูจน์ว่าพวกคุณทำจริงหรือเปล่า เพราะฉะนั้นท่านนายกก็เลือกเอาวันที่5 กันยานะฮะ ทดสอบและท่านก็ให้เปิดน้ำแค่ 30% นะฮะนอกนั้นให้เก็บไว้หมด 30% นะฮะ ให้ไหลลงมาประมาณ 30% นะฮะเพื่อทดสอบแล้วก็กำหนดเฉพาะฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครนะฮะ ปรากฏว่าพรรคประชาธิปัตย์เนี่ย สะดุ้งโหยงเลยนะครับต่อต้านอย่างรุนแรงนะฮะโฆษกพรรคประชาธิปัตย์มาใส่ร้าย นะท่านปลอดประสบหาว่าการทดสอบการระบายน้ำมีวัตถุประสงค์แอบแฝงในการดิสเครดิตฝ่ายค้านและกรุงเทพมหานครผมถามว่าถ้าคุณทำดีอยู่แล้วเนี่ยคุณกลัวทำไมครับถ้าคุณทำดีอยู่แล้วเนี่ยกลับกลายเป็นคะแนนนิยมของคุณอีกต่างหากคุณก็สามารถที่บอกพี่น้องกรุงเทพมหานครได้ว่าเนี่ยเนื่องจากฉันตระเตรียมการเอาไว้อย่างดีแล้วดังนั้นเนี่ยผลที่ออกมาก็เลยดีและฉันพร้อมที่จะรับการทดสอบ เหมือนนักเรียนแพทย์นี่นะครับ ครูบาอาจารย์เนี่ยเขาจะไม่บอกคุณล่วงหน้านะเขาจะทดสอบคุณได้ตลอดเวลาเวลาคุณไป ติดตามคนไข้นะฮะ ข้างเตียงเขาเรียกข้างเตียงคนไข้เนี่ยครูบาอาจารย์มาหรือรุ่นพี่มาเนี่ยเขาสามารถทดสอบคุณได้ตลอดทุกวินาทีนะฮะคุณต้องพร้อมตลอดเวลา เพื่อที่จะทดสอบด้วยว่าคุณมีความรู้เพียงพอในการที่จะให้การรักษาผู้ป่วยรายนี้หรือเปล่า นี่คือการทำงานอย่างเป็นวิทยาศาสตร์ และทำไมพรรคประชาธิปัตย์ต้องเดือดร้อนนะออกมาด่าออกมาโจมตีโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ออกมาโจมตีรัฐมนตรีปลอดและโจมตีกทมหมายถึงว่า โจมตีพรรคเพื่อไทยนะหาว่าต้องการที่ดิสเครดิตฝ่ายค้านและกทมนะครับเพื่อหวังผลเลือกตั้งผู้ว่า นี่ไงท่านผู้ชมครับ นั่นเท่ากับเป็นการประจานพวกคุณโดยตรงเลยว่าพวกคุณไม่พร้อมใช่ไหมพวกคุณก็เลยเดือดเนื้อร้อนใจเป็นอย่างยิ่งเลยว่ากลัวว่าถ้าทดสอบแล้วมันพินาศฉิบหายเนี่ยพวกคุณต้องรับ บาปเคราะห์อันนั้นไปคุณต้องรับครับ เพราะว่าคูคลองในกรุงเทพมหานครผมดูเนี่ยคูคลองจำนวนไม่น้อยนะฮะยังมีผักตบชวาลอยเท่งเต้งอยู่นะครับ แล้วก็มีหลายคูคลองเนี่ยนะครับมีสิ่งปลูกสร้างลุกล้ำลำคลองซึ่งขัดขวางการระบายน้ำนะครับ แล้วเนี่ยเท่าที่ทราบเนี่ยคลองลาดพร้าวเนี่ยนะครับรัฐบาลโดยกระทรวงวิทยาศาสตร์โดยท่านรัฐมนตรีปลอดเนี่ย สั่งการให้หน่วยงานต่างๆเนี่ยไปขุดลอกคูคลองให้มันลึกขึ้นกว่าเดิมเนี่ยประมาณ50 เซนติเมตรเนี่ยปรากฏว่าเนี่ยไม่ทราบนะฮะ ใครไปเป่าหูประชาชนหรือเปล่าก็ไม่รู้ขวางครับ ไม่ยอมให้ขุดคูคลองครับ ไปขวางฮะจนจะมีม็อบมีอะไรขวางหมดเลยบริษัทหรือว่าหน่วยงานต่างๆที่จะไปขุดลอกคูคลองก็เลยทำไม่ได้แล้วคราวนี้เขาก็เลยใส่ร้ายป้ายสีชี้นิ้วไปที่ รัฐมนตรีว่าการกระทรวงวิทยาศาสตร์ว่าไม่สนใจในการที่จะไปขุดลอกคูคลอง เห็นไหมตอนที่เราประกาศว่าจะทดสอบเขาก็ด่าใหญ่เลยต่อต้านใหญ่เลยแต่ว่าเราก็เดินหน้าครับเพราะว่าเรื่องนี้ประโยชน์ของประเทศนะฮะ เพราะว่าท่านนายกเนี่ยเล็งการไกลและใช้วิธีการทำงานที่เป็นวิทยาศาสตร์ถ้าคุณไม่ทดสอบเนี่ยโดยการเปิดน้ำแค่ 30% แล้วจะไปรู้ได้ยังไงครับว่าตรงจุดไหนเนี่ยมันอ่อนตรงจุดไหนมันใช้ได้แล้ว ถ้าตรงจุดไหนอ่อนเนี่ยไม่ต้องการที่ไปตำหนิใครนะแน่นอนฮะการตรวจสอบนะหรือว่าการ ให้คะแนนบวกหรือลบเนี่ยมันต้องให้ฮะแต่ว่าพอพบว่ามีตรงไหนเป็นจุดอ่อนข้อบกพร่องเนี่ยนายกรัฐมนตรีและรัฐบาลและกระทรวงต่างๆเนี่ยจะได้ไปเสริมทำให้มันแข็งแกร่งยิ่งขึ้น เพราะว่าเปิดมาแค่ 30% เนี่ยมันยังมีจุดอ่อนข้อบกพร่องอย่างนี้เลย ดังนั้นถ้าหากว่าเกิดพายุใหญ่ลมแรงมาหลายๆลูกแบบปีที่แล้วเนี่ยแล้วจะทำไงอ่ะ เพราะในวันนี้การทดสอบเป็นประโยชน์โดยแท้เลยเป็นประโยชน์ 100% ไม่มีโทษแม้แต่น้อยนะครับ เพราะอยากจะรู้ว่าตรงไหนนี่มันผิดพลาดบกพร่องตรงไหนเป็นจุดอ่อนจะได้เร่งรีบแก้ไขก่อนหน้าที่พายุใหญ่ลมแรงมาแล้วทำไมผู้ว่ากทมทำไมรองผู้ว่ากทมทำไมโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ถึงกลด่ารัฐบาลครับกลด่ารัฐมนตรีฮะ มันไม่ไหวจริงๆนะพรรคประชาธิปัตย์คุณนี่แย่จริงๆเลยทำไมคุณเอาแต่ทำลายอ่ะทำไมหัดคิดสร้างสรรค์ไม่เป็นอ่ะหรือสมองคุณมีแต่ความชั่วช้าสารเลวอยู่ในสมองคุณผมก็ไม่รู้นะเพราะสิ่งต่างๆที่คุณพูดออกมาเนี่ยผมหาความดีไม่ได้เลย ผมเตือนนะฮะ เพราะถ้าคุณเป็นมนุษย์นะฮะ เวลาคนเขาเตือนนี่นะพระเจ้าท่านบอกแล้วใครพูดจุดอ่อนข้อบกพร่องตัวเองเนี่ยต้องถือว่าคนนั้นมาชี้ขุมทรัพย์นี่ผมกำลังชี้ขุมทรัพย์ให้พรรคประชาธิปัตย์ให้คุณหัดคิดด้านบวกบ้างสิอย่าคิดด้านลบอย่างเดียวสิอย่ากลด่าแต่รัฐบาลอย่ากลด่าแต่นายกยิ่งลักษณ์สิครับคิดด้านบวกสิครับแล้วท่านผู้ชมฮะปรากฏว่าเนี่ยผลทดสอบเนี่ยดีครับผ่านฉลุยครับ ผ่านฉลุยนะฮะ ผมไม่อยากจะอ่านของท่านรัฐมนตรีเดี๋ยวจะบอกว่า มาเข้าข้างกันเองเอาดร.รอยนจิตดอนเนี่ยซึ่งเป็นนักวิชาการนะฮะท่านเป็นผู้อำนวยการสถาบันสารสนเทศทรัพยากรน้ำและการเกษตรท่านเป็นนักวิชาการนะครับ ไม่เข้าข้างใดทั้งสิ้นเนี่ยท่านว่าไปตามหลักวิทยาศาสตร์ท่านบอกว่าการทดสอบประสิทธิภาพการระบายน้ำคูคลองฝั่งตะวันตกของกรุงเทพมหานครในวันที่ 5 กันยาที่ผ่านมาพบข้อเท็จจริงที่ดีเกินคาด เห็นไหมฮะ อันนี้มันพิสูจน์แล้วนะฮะว่า ตอนที่พรรคประชาธิปัตย์ตอนที่ผู้ว่ากทม รองผู้ว่ากทมออกมากลด่าโจมตีคัดค้านนี่ย่อมแสดงว่าพวกคุณเนี่ย กลัวฮะ นะฮะกลัว นะครับคุณสันละหวะหรือเปล่า <laughs> ผมไม่อยากจะพูดอย่างนั้นนะคุณเป็นวัวสันหลังหวะหรือเปล่าเนี่ยถ้าคุณไม่ได้เป็นวัวสันหลังหวะทำไมคุณต้องกลัวอีกาตาแววที่บินผ่านเนี่ย ไม่ใช่นายพรานที่มายิงคุณนะครับเพราะฉะนั้นพวกคุณ เป็นวัวสันหลังหวะหรือเปล่าไม่รู้นะทำไมคุณต้องกลัวขนาดนี้เมื่อคุณกลัวอย่างนี้มันก็เป็นการประจาน ในตัวเองว่าพวกคุณไม่ได้ทำอะไรเลยทีนี้ถ้าผ่านดีเนี่ยนะฮะผ่านออกไปดีอย่างเช่นดร.รอยนพูดนี่นะครับ อันนี้ผมต้องกราบเรียนท่านผู้ชมเนี่ยสำหรับผมเนี่ยผมให้คะแนนรัฐบาลอย่างเดียวครับผมไม่ให้คะแนนกทมเลย ไม่ให้ครับก็ก่อนหน้าจะทดสอบคุณด่านี่ฮะคุณต่อต้านคุณคัดค้านน่ะ ถ้าคุณต่อต้านคุณคัดค้านนี่แสดงว่าคุณเป็นวัวสันหลังหวะสิ ไม่งั้นคุณจะมาต่อต้านคัดค้านยังไงอ่ะถ้าคุณเตรียมพร้อมอย่างดีเยี่ยมนะคุณก็ต้องบอกสิพร้อมครับรัฐบาลครับพร้อมครับท่านนายกครับถูกต้องเลยครับท่านนายกทดสอบไปเลยมันต้องทดสอบสิครับท่านนายกคุณต้องพูดอย่างนี้สิแต่คุณต่อต้านเนี่ยคุณกลดารัฐมนตรีปลอดประสบคุณว่าท่านนายกรัฐมนตรีเสียหายหาย ผู้ว่ากทมครับรองผู้ว่าครับและโฆษกพรรคประชาธิปัตย์ครับเพราะในวันนี้เนี่ยเวลาผลการทดสอบผ่านฉลุยเนี่ยคะแนนเป็นของรัฐบาลครับ ท่านผู้ชมทางบ้านครับเรื่องนี้สำคัญนะฮะเรื่องนี้สำคัญนะฮะ เพราะว่าในอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยจะต้องมีการเลือกตั้งผู้ราชการกรุงเทพมหานครแล้ว และในอนาคตไม่ใกล้ไม่ไกลเนี่ยอาจจะสัก 3-4 ปีก็ต้องมีการเลือกตั้งสสฮะ เราต้องบอกให้ประชาชนทุกคนเห็นชัดๆว่าผลงานที่เกิดขึ้นเนี่ยเป็นของรัฐบาลไม่ใช่เป็นของพรรคประชาธิปัตย์เพราะพรรคประชาธิปัตย์เอาแต่กดด่าแปลว่าเขาไม่พร้อมฮะเนี่ยกลับมาดูสิครับดร.รอยนนะฮะพบข้อเท็จจริงว่าดีเกินคาดเพราะอัตราไหลของน้ำในคลองทวีวัฒนาก่อนทดสอบอยู่ที่ระดับ 10 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีในระหว่างการทดสอบเปิดเครื่องผลักดันน้ำนี่รัฐบาลทำนะฮะเต็มศักยภาพเนี่ยอยู่ในระดับ 17 ลูกบาศก์เมตรต่อวินาทีครับ เห็นไหมฮะสบายใจได้ครับเรารับมืออยู่ครับแปลว่าตรงนี้มันไม่มีปัญหาครับส่วนระดับน้ำปลายคลองและท้ายคลองทวีวัฒนามีแนวโน้มลดอย่างต่อเนื่องจึงตัดสินใจเปิดประตูระบายน้ำจนบานสุดท้ายที่ระดับ1.50 เมตรครับ แสดงว่าการผลักดันน้ำจะทำให้น้ำไหลได้ดีขึ้นฮะนี่เป็นการทดสอบครับแล้วเราได้ข้อสรุปจากการทดสอบครับอย่างนักวิทยาศาสตร์เนี่ยเขาต้องทดสอบก่อนนะฮะว่ายาตัวนี้ฆ่าเชื้อโรคได้หรือเปล่าเขาต้องทดสอบนะใน petri dish เนี่ยแล้วใส่ยาเข้าไปจำนวนเท่าไหร่ก็ว่าไปแค่นี้ฆ่าได้ 50% เพิ่มเข้าไปแค่นี้ฆ่าได้ 70% เพิ่มเข้าไปแค่นี้ฆ่าได้ 100% แล้วไปทดสอบกับหนูกับกระต่ายแล้วค่อยเอามาใช้กับคนนะฮะหรืออาจจะต้องทดสอบกับสุนัขหรืออะไรต่างๆว่ากันไปก่อนหรืออาจจะต้องลิงชิมแปนซีเป็นต้นนี่ทดสอบเราจะได้เรียนรู้ฮะแปลว่าการผลักน้ำเนี่ยผลักดันน้ำจะทำให้น้ำไหลดีขึ้นจะได้ทำให้บรรดาที่ชอบค้านทั้งหลายนี่จะได้หุบปากเสียที ตอนนี้ทดสอบแล้วครับการผลักดันน้ำทำให้น้ำไหลดีขึ้นสามารถนำไปปฏิบัติได้จริงในช่วงน้ำหลาก ภาพรวมทั้งหมดนะฮะ ภายใน2วันเนี่ยนั่นวันที่5นะครับวันที่7วันนี้เขาน่าจะสรุปแล้วแต่กว่าเขาจะแถลงอาจจะเป็นพรุ่งนี้ก็ได้นะครับ ความสำเร็จในครั้งนี้ส่วนหนึ่งเป็นการร่วมมือขุดคูคลองของทหารกรมเจ้าท่าเห็นไหมฮะไม่มีกทมนะครับเพราะกทมเอาแต่ด่าพรรคประชาธิปัตย์เอาแต่ด่าพวกเราอะ ด่าพรรคเพื่อไทยอะด่านายกอะด่ารัฐมนตรีปลอดประสบทำไมคุณไม่ช่วยคิดอะอย่าด่าสิครับช่วยคิดสิครับบ้านเมืองของเรานะฮะ แล้วคุณไปปลุกระดมประชาชนหรือเปล่าก็ไม่รู้ไม่ยอมให้เขาขุดคูคลองอะพรรคประชาธิปัตย์คุณสารภาพบาปมาดีกว่า อย่างน้อยนี่ความผิดของคุณจะได้เบาบางลงบ้างนะครับ เนี่ยการร่วมมือขุดคูคลองของทหารกรมเจ้าท่าและการประสานวางตำแหน่งเครื่องผลักดันน้ำนี่ผลงานรัฐบาลนะครับ อาศัยความชำนาญของกรมอู่ทหารเรือเห็นไหมรัฐบาลไปขอร้องกรมอู่ทหารเรือไม่ใช่ผลงานของกทมนะครับ ผมจำเป็นนะฮะผมห่วงนะครับเพราะที่ผ่านมานี่นะฮะ เราโดนกทมเขาวางยาหมดอย่างเช่นเงินช่วยน้ำท่วมนี่รัฐบาลใส่เข้าไปเต็มๆแล้วเนี่ย และมันไปสะดุดอยู่ที่กทมจ่ายช้าฮะแล้วกทมก็ด่าว่ารัฐบาลบอกว่ารัฐบาลใส่เงินมาไม่เต็มไปนู่นทำให้ราษฎรนี่เกลียดชังรัฐบาลไปนู่นเอากับเขาสิครับ มันเอาไม่หิดจริงๆเลยนะฮะเที่ยวนี้ก็เหมือนกันนะบอกเลยที่จริงถ้าคุณเห็นอะไรมันบกพร่องเนี่ยคุณไปบอกรัฐบาลแล้วร่วมมือกันทำสิครับเราก็จะแบ่งคะแนนให้กับคุณว่านี่เป็นผลงานกทมนี่ไม่ใช่ฮะคุณด่าเอาแต่ด่าอย่างเดียวอะนะฮะ ส่วนเรื่องที่มีการ ถกเถียงกันว่า นะครับเครื่องผลักดันน้ำไม่ได้ผลเนี่ยเพราะวางเครื่องผลักดันน้ำผิดวิธีเพราะว่าต้องเอาใบพัดจมลงใต้ผิวน้ำประมาณ50เซนไม่ใช่เอามาตีผิวน้ำเห็นไหมฮะจากการทดสอบเราสรุปเป็นวิทยาศาสตร์ได้ไม่ใช่มาตีผิวน้ำต้องจมลงไป50เซนฮะเห็นไหมฮะ เป็นวิทยาศาสตร์ฮะแล้วพอน้ำไหลมาเยอะๆเนี่ยเราสามารถทำได้นี่ทดสอบแล้วครับเป็นวิทยาศาสตร์เห็นไหมฮะ จากเหตุการณ์อุทกภัยที่ท่วมเมื่อปี54สาเหตุที่คูคลองต่างๆไม่พร้อมประตูน้ำถูกออกแบบมาสำหรับการชลประทานเท่านั้นเองคือการส่งน้ำเห็นไหมรัฐบาลอภิสิทธิ์เวชชาชีวะคุณมีความรู้พื้นฐานอย่างนี้บ้างหรือเปล่าครับ คือประตูระบายน้ำเนี่ยเขาออกแบบ2อย่างต่างกันนะฮะก็คือออกแบบในลักษณะที่ส่งน้ำไปหล่อเลี้ยงเลือกสวนไรนาต่างๆนี่แบบหนึ่งแต่ถ้าจะเร่งระบายน้ำนี่ต้องออกแบบอีกแบบหนึ่งหรือว่าเร่งระบายน้ำด้วยและส่งคูคลองต่างๆด้วยก็ออกแบบอีกแบบหนึ่งในวันนี้รัฐบาลยิ่งลักษณ์ไม่เคยไปด่าใครนะฮะ โดนรัฐบาลโดนขอโทษโดนพรรคประชาธิปัตย์ด่าเนี่ยรัฐบาลยิ่งลักษณ์ก็ไม่เคยตอบนะท่านนายกปูนี่น่ารักที่สุดเลยไม่เคยตอบฮะ ไม่เคยตอบพวกประชาธิปัตย์นี่กันแนะกันแหนด่า แต่งตัวยังด่าเลยทำไมไม่มองด้านบวกอะนายกปูเราแต่งชุด นะครับแต่งชุดเนี่ยเพื่อที่จะให้ชาวโลกเขาเห็นศิลปะไหมไทยเนี่ยเขาจะได้ซื้อเนี่ย โครงการโอท็อปหรือโครงการอะไรต่างๆนี่นะครับมันจะได้ขายได้ดีนี่เขาด่าฮะ นะเห็นไหมพรรคประชาธิปัตย์เอาแต่ด่าอย่างเดียวนะมันไม่ใช่ดีแต่พูดอย่างเดียวนะตอนนี้ดีแต่ด่าแล้วผมไม่เคยเห็นพรรคประชาธิปัตย์เสนออะไรสร้างสรรค์เลยภาคใต้เนี่ย ด่านายกปูว่าไม่ลงไปอ่ะเวลานายกปูลงไปทำไมคุณไม่ลงไปด้วยครับทำไมไม่เข้าประชุมร่วม รองนายกเฉลิมเชิญมาร่วมประชุมเพื่อแก้ปัญหาภาคใต้ทำไมคุณไม่ร่วมอะฮะแล้วทำไมเอาแต่ด่าครับ คุณเป็นมนุษย์หรือเปล่านี่ผมสงสัยจริงๆนะคุณเป็นคนไทยหรือเปล่าอย่าด่าสิครับไอ้ตำหนิติเตียนนี่เรารับฟังครับช่วยเสนอด้านบวกบ้างสิครับพรรคประชาธิปัตย์นะฮะ ดังนั้นเนี่ยนะฮะ ประตูน้ำที่ออกแบบมาสำหรับชลประทานนี่ไงในสมัยพิสิทธิ์เนี่ย ไม่ใช่การระบายน้ำอีกทั้งหลายและคลองในกทมทรุดตัวโดยตรงกลางคลองจะต่ำและปลายคลองจะสูงขึ้นกลางๆจะต่ำปลายคลองจะสูงเนื่องจากไม่เคยมีการทดสอบการระบายน้ำเห็นไหมฮะ หลายฝ่ายจึงไม่กล้าระบายน้ำจนกระทั่งปริมาณน้ำมีจำนวนมากและรับไม่ไหวจึงมีการระบายน้ำออกมานะครับการตัดสินใจเปิดประตูระบายน้ำของกทมในช่วงเช้าไม่เป็นไปตามแผนก็ไม่รู้นะครับว่าคุณแกล้งหรือไม่แกล้ง หรือเนื่องจากระบบสั่งการของกทมห่วยแตกก็ไม่ทราบเหมือนกันเป็นเรื่องของสุขุมพันธ์บริพัตรนะฮะหม่อมครับคุณไปดูหน่อยนะหม่อม ดร.รอยนนะฮะเขาไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับรัฐบาลนะครับเขาเป็นนักวิชาการบริสุทธิ์นะฮะเขาบอกแล้วครับ เพราะเป็นไม่เป็นไปตามแผนที่วางไว้ท่านก็แก้ตัวให้เลยนะครับก็อธิบายให้เป็นช่วงที่น้ำทะเลขึ้นโชคดีที่สถานการณ์อยู่ภายใต้การควบคุม ของรัฐบาลนะฮะเขาก็เลยตัดพ้อเนี่ยตัดพ้อนะด้านหนึ่งเนี่ยเขาช่วยแก้ตัวนะคือช่วยอธิบายให้เหตุผลพยายามเข้าใจอ่ะเห็นไหมฮะคนที่มีความคิดสร้างสรรค์เนี่ยเขาพยายามเข้าใจนะฮะคือไม่ตำหนิอย่างเดียว ท่านรอยนเนี่ยก็เลยตัดพ้อนะครับอันนี้ฟังดีๆนะ หม่อมสุขุมพันธ์ฟังดีๆการที่บริหารผู้บริหารระดับสูงเนี่ย ตัดสินใจไปตามความคิดเห็นของคนซึ่งหมายถึงพวกเขาหรือเปล่า อาจจะไม่ส่งผลดีต่องานการทำงานในภาพรวม นะฮะจากการทดสอบการระบายน้ำในครั้งนี้ทำให้ต้องเปลี่ยนความคิดจะต้องมีการทดสอบอย่างต่อเนื่องครับ <laughs> ผมว่าพรรคประชาธิปัตย์กากเลือดตาย นะหม่อมราชวงศ์สุขุมพันธ์นี่กากเลือดตายผมเสนอแนะคุณดีกว่าเพราะว่าผมก็เห็นว่าคุณเป็นคนไทยเหมือนกับผมนะ นั้นผมก็ไม่ได้จงเกลียดจงชังคุณถึงขนาดที่ไม่อยู่ร่วมโลกฟ้าเดียวกันเนี่ยผมว่าคุณคิดบวกดีกว่าถ้าคุณเห็นว่าอะไรไม่ถูกต้องคุณเสนอมาสิครับรัฐบาลพร้อมที่จะรับฟังและไปแก้ไขอย่าเอาแต่ด่าครับ พรรคประชาธิปัตย์อย่าเอาแต่ด่านะฮะเสนอมาสิครับเนี่ยดร.รอยนบอกแล้วนะครับว่าการระบายน้ำทดสอบในครั้งนี้นะฮะทำให้ต้องเปลี่ยนความคิดนะฮะโดยจะต้องมีการทดสอบอย่างต่อเนื่องนะฮะอย่างต่อเนื่องคือท่านเป็นนักวิชาการท่านก็เลยบอกว่าต้องเน้นรายละเอียดทางวิชาการให้มากขึ้น นะฮะจนให้รู้ว่าเมื่อไหร่ต้องรู้เลยว่าเมื่อไหร่น้ำจะมาถ้าทราบล่วงหน้าเป็นเดือนยิ่งดีนะฮะแล้วจะต้องมีการระบายน้ำออกไปบ้างเห็นไหมฮะท่านนายกยิ่งลักษณ์เนี่ยนะโดย รัฐมนตรีปลอดด้วยนะครับไปดู น้ำในเขื่อนเนี่ยตั้งแต่เดือนมกราเลยไม่งั้นมันจะเกิดประวัติศาสตร์ซ้ำรอยแบบอภิสิทธิ์เวชชาชีวะเก็บน้ำไว้ตั้ง 20,000 ล้านเนี่ยวันที่10 สิงหาเนี่ยสสพรรคประชาธิปัตย์เป็นคนบอกอะ เก็บน้ำไว้20,000 ล้านแล้ววันนั้นเขาเข้าใจผิดไงเขาต้องการด่า นายกยิ่งลักษณ์ไงว่านายกยิ่งลักษณ์เนี่ยเก็บน้ำไว้ 20,000 ล้านเพื่อทำลายประเทศเขาด่าไปด่ามามันกลับเข้าตัวเขาเองอย่างวันนี้นะฮะโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เนี่ยนึกว่าจะด่ารัฐบาลด่าไปด่ามาในเข้าตัวเขาเองครับพิเชษฐ์พันธ์วิชาติกุลเขาดูแลสโมสรรัฐสภาดูแลอาหารนะฮะโฆษกพรรคประชาธิปัตย์เขาไม่รู้ฮะเขาบอกว่าอาหารจานเดียวในร้านอาหารรัฐสภาแพง75 บาทนี่พวกคุณด่ากันเองเลยนะพิเชษฐ์พันธ์วิชาติกุลนี่ขออนุญาตเนี่ยคุณไปสั่งสอนโฆษกของคุณหน่อย นะฮะจริงๆเนี่ยคุณดูแล ร้านอาหารในสโมสรรัฐสภานะครับไอ้นี่ก็เหมือนกันฮะ ต้องมีการระบายน้ำออกบ้างแล้ววันนั้นเนี่ยเขาด่าตัวเขาเองนะครับ10 สิงหาเนี่ยปี54เขานึกว่าจะด่ารัฐบาลยิ่งลักษณ์นะฮะว่าเก็บน้ำไว้ตั้ง 20,000 ล้านความจริงเขาด่าตัวเขาเองเห็นไหมท่านผู้ชม <laughs> ไอ้พวกนี้มันเก่งแต่ด่าดีแต่ด่าด่าไปด่ามาเนี่ย มีดดาบเนี่ยมันไปตัดคอเขาเองอ่ะ ไม่รู้นะคุณไปสำรวจตรวจสอบตัวคุณเองแล้วกันพรรคประชาธิปัตย์ ถ้าเปรียบกับการจราจรทางบกให้ถ้าหากไม่ปล่อยเส้นทางรถอย่างต่อเนื่องก็จะทำให้รถติดเหมือนงูกินหางเห็นไหมท่านรอยนให้ข้อคิดแล้วนะแปลว่าการปล่อยน้ำต้องปล่อยอย่างต่อเนื่องเลยนะฮะถ้ามีประตูระบายน้ำบางประตูเนี่ยขวางอยู่เนี่ยไปดูสิครับในสมัย ปี54หม่อมสุขุมพันธ์เขาว่าไงฮะเขาเดือดจัดเลยนะเขาบอกว่ากรุงเทพต้องฟังเขาคนเดียว เอาฟังก็ได้แล้วทำไมหม่อมสุขุมพันธ์บอกว่า คลองประปาไม่เกี่ยวฮะ คุณพูดดิ คลองประปามันไหลตัดผ่านกลางกรุงเทพมหานครแล้วหม่อมสุขุมพันธ์บอกว่ากรุงเทพมหานครคนอื่นไม่เกี่ยวต้องฟังเขาคนเดียวก็โอเค แต่คุณต้องรับผิดชอบนะและคลองประปาทำไมคุณบอกว่าไม่ได้เกี่ยวข้องกับคุณเอ๊ะมันพูดยังไงอะหม่อมสุขุมพันธ์ฟังดูแล้วประหลาดประหลาดนะแม้เวลาผมก็ใกล้หมดทุกทีผมอยากจะกราบเรียนท่านผู้ชมเนี่ยฟังความเห็นของท่านปลอดประสบสักนิดนึงนะครับ จากการตรวจสอบตัวเลขร่วมกับกองทัพเรือนะฮะและท่านปลอดนี่ก็ให้เกียรติกรุงเทพมหานครนะร่วมกับกรุงเทพมหานครพื้นที่จุดที่5หรือบริเวณถนนบริเวณสะพานถนนเพชรเกษมเชื่อมกับคลองขวางมีข้อจำกัด2-3 ข้อเห็นไหมเขาสรุปออกมาแล้วกล้าชี้นะฮะว่าตรงไหนเนี่ยเป็นจุดอ่อนเขากล้าชี้ฮะไม่ใช่บอกว่ามีแต่ผลสำเร็จอย่างเดียวมีข้อจำกัด2ข้อ1คลองแคบสภาพค่อนข้างตื้นลึกเฉพาะตรงกลางเห็นไหมเนื่องจากกทมแนะนำให้ขุดเฉพาะตรงกลางของกทมรับฟังไปนะฮะ จริงเท็จยังไงคุณโต้แย้งได้นะครับแต่ถ้าจริงเนี่ยคุณกรุณานำไปปฏิบัติหน่อยนะฮะอย่าทำตัวเป็นจระเข้ขวางคลองนะครับ ไม่ได้ครับ ความเสียหายของประเทศชาติบ้านเมืองเนี่ยเอามาเป็นเครื่องมือทางการเมืองในการต่อสู้ทางการเมืองไม่ได้ครับ ไม่ได้ครับประโยชน์ของประชาชนมาอันดับหนึ่งนะฮะกทมแนะนำให้ขุดเฉพาะตรงกลางคลอง เพราะถ้าขุดทั้งสองข้างจะทำให้เขื่อนทรุดกทมว่าอย่างนั้นนะฮะ กระทบการจราจรและสุดท้ายก็คือมีสะพานและตอม่อตั้งอยู่ถ้าในที่ซึ่งไม่มีข้อจำกัดผลจะออกมาจะดีกว่านี้แม้ต้องกราบขอประทานอภัยจริงๆเลยมีข้อคิดเห็นเยอะแยะนะฮะแต่เวลามันหมดเสียแล้วฮะ วันนี้ต้องขออนุญาตกราบลาเพียงนี้เดี๋ยววัน ถัดไปนี่ก็ค่อยมาสนทนาต่อนะแต่ว่าต้องกราบเรียนก่อนนะวันนี้เนี่ยความที่ฝนมันตกหนักมากเมื่อวานเนี่ยท่านนายกก็ไม่ได้ดื้อรั้นดันทุรังในการที่จะทดสอบวันนี้นะฮะวันที่7เนี่ยท่านประกาศงดตั้งแต่เช้าแล้วครับเห็นไหมฮะท่านยืดหยุ่นพลิกแพลงฮะยืดหยุ่นพลิกแพลงเป็นนักวิทยาศาสตร์ฮะถ้ามันเงื่อนไขไม่เหมาะไม่ดีทำให้คนเสียหายได้ท่านสั่งเลิกเลยฮะตั้งแต่เช้าไม่ได้เสียหายฮะไม่ได้เสียหน้าครับ เพราะมันจะเสียหายกับคนเนี่ยท่านก็เลยสั่งเลิกนี่คือความดีของรัฐบาลยิ่งลักษณ์ครับ แล้วรัฐบาลยิ่งลักษณ์ดีขนาดนี้ทำไมกทมมาด่าทุกวี่ทุกวันนะฮะ วันนี้ต้องขออนุญาตกราบลาเพียงที่นี้ก่อนนะครับ แล้วก็เราพบกันทุกวันจันทร์ถึงวันศุกร์นะครับเวลาประมาณ 18 นาฬิกาถึง 19 นาฬิกาอย่าลืมนะครับ 15 กันยาที่อนุสาวรีย์ประชาธิปไตยกราบเรียนเชิญทุกท่านนะครับไปให้เยอะๆไปให้พวกอำมาตย์มันจะได้รู้ว่าคนเสื้อแดงยังอยู่ครับและยังต้องการประชาธิปไตยที่แท้จริงวันนี้ก็กราบสวัสดีเพียงเท่านี้นะครับสวัสดีครับ